นี่คือเม็ดเลือดปลอมต้อนรับฮาโลวีน จะบอกว่าพี่ป๊อปเคยได้อันนี้ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยทุกคนมันเหมือนมาก เขาก็จะให้มาเป็นเม็ดเล็กๆแบบนี้ทุกคนแต่เม็ดเล็กแค่นี้คือแตกออกมาคือเลือดเยอะมาก ที่เห็นมาเป็นแผลๆแบบนี้ไม่ใช่ยานะทุกคนแต่มันคือเม็ดเลือดปลอมเอาไว้แกล้งคนในวันฮาโลวีนแต่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าคลิปนี้พี่อาจจะต้องทำเป็นขาวดำนะเพราะว่าไม่งั้นจะโดนแบนแน่ๆเลยเพราะว่ามันเหมือนจริงๆนี่ทุกคนคอยดู3เม็ดนี้เอาไว้ดีๆนะขั้นตอนแรกเราก็ต้องแกะน้องออกมาก่อนเลยทุกคนหมุนตรงปุ่มเล็กๆตรงนั้นเลยพอหมุนไปหมุนมามันก็จะแตกออกมาเป็นเลือดปลอมแบบนี้เลยทุกคนอันนี้คือเลือดปลอมนะไม่ใช่เลือดจริงนะไม่รู้จะพูดคำไหนเลยแต่มันโคตรเหมือนเลยทุกคนเราก็ acting ไปเลยช่วยด้วยมีดบาดพี่ป๊อปอ่ะ <laughs> เหมือนไหมทุกคนเหมือนมากเลยเนาะดูดิหรือว่าเราจะเพิ่ม step แบบเนียนๆแล้วก็เอาเข้าไปในปากเลยแต่อันนี้พี่ป๊อปไม่แนะนำให้น้องๆทุกคนทำตามนะโอ้ยทุกคนพี่โดนต่อยมาช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วยโอ้ยเจ็บมากเลยหรือเราจะเพิ่ม step เป็นแบบนี้ก็ได้ทำเป็นหัวแตกก็ยังได้ช่วยด้วยโอ้ยหัวแตกบอกเลยนะไอ้เจ้าเม็ดเลือดปลอมเนี่ยเอาไปแกล้งใครนะตกใจหัวใจวายแน่นอนดูดิเหมือนมากช่วยด้วยเจ็บอ่ะพี่ป๊อปซื้อมาแผงละ20